อ่ะเอาประเด็นนะครับเชิญพี่ค่ะ
ครับ
ข่าวที่ออกมา
ครับผม
ยกเอง
แล้ว
ข่าวเลยข่าวเลยถามมาเลย
กับพี่ต่าย
ครับ
เอาข่าวพี่ต่ายใช่ไหมครับจริงๆก็เป็นแค่ รุ่นพี่นะครับที่สนิทกันนะครับแล้วก็พี่ต่ายก็เป็นเพื่อนในแก๊งแก๊งเดียวกันกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับก็สนิทกันครับ
เดี๋ยวนี้รู้จักกันมานานหรือยังกับต่าย
นานไหมสักพักหนึ่งครับสักพักหนึ่งครับ
หลายคนจะสงสัยว่าด้วยในที่ต่างกันไปสนิทสนมกันได้ยังไง
ครับ ก็เป็นเพื่อนของเพื่อนครับเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันเป็น mutual friend กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปจอยแบบ hang out กันเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า สนิทกัน อาจจะอยู่ใกล้ ใกล้ชิดกัน เหมือนคิดว่าแบบ คนอื่นว่าไปสนิทกันได้ยังไงเรารู้สึกว่าเรามีกลุ่ม mutual friend ที่มันแบบอยู่ในก้อนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบใกล้ชิดกับคนนั้นคนนี้จริงๆสนิทกันหลายคนในกลุ่มก้อนนั้นแสดงว่ามันก็แบบ ออกไปทางแบบสนิท
เป็นพิเศษไหม
ไม่ ก็คือสนิทแค่สนิทรู้สึกว่าสนิทสนิทสนิท
ถามนิดนึงว่าวันนั้นที่มันหลังจากถูกเปิดวาร์ปจับโยงไปอะตอนนั้นเราตกใจไหมว่าเอ้ยทำไมมาเป็นเราอะไร
ถามว่าตกใจไหมก็นิดนึงนะครับแต่ว่าก็ความจริงก็มันเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือพี่ต่ายก็ส่งมาให้ดูเหมือนกันว่าเป็นข่าวนะถูกโยงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้ว่าก็ตกใจนิดหน่อยที่เอ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ด้วยความไปจอยทริปกันมั้ง
อ่า
ด้วยความที่เราถ่ายรูปแบบมันอยู่ใน location เดียวกันมั้งก็คนมาจับโยงก็ได้ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับ
ต่อไปเราจะอึดอัดไหม
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้เป็นรักใหม่เป็นหนุ่มปริศนาของพี่
ไม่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 ครับไม่
ความสัมพันธ์เราอยู่ในระดับไหน
อะไรนะครับ
ความสัมพันธ์เราในระดับไหน
ในระดับไหนก็สนิทเป็นรุ่นพี่ที่สนิท
ต่อไปเราจะอึดอัดไหมเวลาไปไหนมาไหนหรือว่าเจอในกลุ่มเพื่อนว่าเราอาจจะถูกโฟกัสมากขึ้นในคู่ของเรากับต่ายเลย
ครับ ก็จริงๆก็ ถูกโฟกัสมากก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าพี่เขาก็ยังอยู่ในกระแส นะครับแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าอาจจะ เจอกันตามที่สาธารณะมันก็แบบมันก็คนมันจับจ้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่ามันก็เป็นแค่เพื่อนสนิทที่มันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดอะไร
เราต้องระวังตัวมากขึ้นในเรื่องการวาง status ความสนิทอะไรอย่างเงี้ย
status ใช่ไหมก็ทำตัวปกติทำตัวปกติครับเราคือรุ่นพี่รุ่นน้องกันพี่ต่ายก็เป็นพี่ที่น่ารักนะครับ
จริงๆเวลาพูดคุยเราพูดคุยกับใครกับเขาเรื่องอะไรมากที่
เรื่องอะไรมาจริงๆก็คุยได้ทุกเรื่องพี่ต่ายคุยได้ทุกเรื่องพี่เขาน่ารักพี่เขาก็ได้ให้ประสบการณ์ของเราในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในฐานะที่พี่เขาผ่านการแสดงมาก่อนเราก็ถามไถ่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เขามีปรึกษา
อย่างตอนนี้มันยังอยู่ใน status ของแบบเป็นพี่เป็นน้องในโอกาสลุ้นยังพอจะมีไหมในอนาคต
โอกาสลุ้นเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องของอนาคต
ตอบแบบนี้แปลว่าก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ
เนี่ยเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> อนาคตมันจะเป็นยังไงอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นรุ่นพี่ที่สนิท
เธอตอบแบบเนี้ย
อยู่ในแก๊งเดียวกันอะไรครับ
กับแฟนคลับของเราพอเห็นข่าวทีแรกเขามีแบบ
ก็
ยังไงฮือฮาอะไรอย่างเงี้ย
แฟนคลับก็ตกใจผมก็ยังตกใจเองเลยเอาประเด็นนี้แต่เข้าใจได้แต่เข้าใจได้แต่ว่าการเป็นข่าวก็คือมันอยู่ในภาพที่มันอยู่ใน location เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ มันจะกระทบอะไรกับไหมเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเริ่มมีชื่อเสียงกำลังจะมีผลงานเพราะมีข่าวเข้ามา
จริงๆกลัวกระทบไหมจริงๆก็ผมว่าแฟนคลับเข้าใจได้เราคือเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่มันสนิทกันอยู่แล้วเราอธิบายได้ว่ามันความจริงมันเป็นอยู่แล้วเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคือเราสนิทกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
หลังจากมีข่าว
ครับ
เรายังได้คุยได้เจอกับพี่ต่ายบ้างไหม
ก็คุยบ้างบางครั้งปกตินะครับ ถ้าเรา มีเวลาว่างอย่างเงี้ยเราก็ไปเจอกันไปจอยกับกลุ่มเพื่อนๆของเขาเพื่อนๆของเราอะไรอย่างเงี้ย ก็มีบ้างหลังจากเป็นข่าวใช่
แสดงว่าข่าวไม่ได้มีผลกระทบทำให้เราต้องแบบเว้นระยะห่างไว้
ไม่ครับไม่เลยไม่มีผลต่อการเว้นระยะห่างของเราทั้งสองคนใช่ครับ
เรามีแอบเป็นห่วงไหมคะคอมเมนต์ของแฟนคลับ
อะไรนะครับ แอบเป็นห่วงไหม <laughs> จริงๆจริงๆก็เป็นห่วงอยู่แล้วเพราะว่าพี่เขาก็ อยู่ในสื่อค่อนข้างเยอะการเป็นข่าวก็อยากให้แบบ เบาๆกับพี่เขาหน่อยเป็นห่วงจริงๆพี่เขาเป็นคนน่ารักแล้วก็รู้สึกว่าเขา take care ความรู้สึกของเพื่อนๆในแก๊งอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้แบบ พักบ้าง <laughs> พักเหมือนถึงว่าพักเป็นข่าวบ้าง ครับ
ทางครอบครัวเรามีถามไถ่ไหมเพราะมีกระแสข่าวออกมาอะไรเงี้ย
โอ้เต็มเลยครับเต็มในกรุ๊ปไลน์ผมไม่ว่าจะครอบครัวไม่ว่าจะเพื่อนไม่ว่าเพื่อนในวงการเพื่อนนอกวงการอะไรก็ทักมาเต็มเลยแต่ว่าคือเราก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นแค่รุ่นพี่ที่สนิทคนหนึ่ง
เพราะว่าแล้วจริงๆสถานะหัวใจตอนนี้เราเป็นสีอะไร
โสดครับโสดสนิทไม่เป็นสีอะไรเป็นสีแดงครับเจาะมาก็มีเป็นเลือดธรรมดา <laughs> โสดครับโสดครับโสดครับมั่นใจมั่นใจ
มั่นใจว่าโสด
สเปคไหมชอบรุ่นพี่รุ่นน้องหรืออะไรยังไงโตกว่าเด็กกว่า
สเปค เอาจริงสเปคคือตอนนี้มันก็คือ <laughs> ชอบคนที่แบบคุยกับเรารู้เรื่องชอบแบบ คนทำงานชอบคนทำงานชอบคนทำงาน
แล้วตอนนี้มีคนคุยบ้างหรือเปล่า
สเปค ไม่มีครับโฟกัสเรื่องงานมากกว่า <laughs> ตอบดารามากเลย <laughs> ตอบดารามากเลยแต่โฟกัสเรื่องงานจริงเพราะว่าคิวถ่ายของเราค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะไปแบบคุยกับหวานใจ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะครับพี่ชอตค่อนข้างที่จะให้คิวการแสดงมาเต็มมากๆแล้วก็การคิว acting อะไรต่างๆออกอีเวนต์อีกอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็7วันก็ทำงานแบบเกือบทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยหวานใจพักก่อนขอทำงานก่อนนะครับครับผม
โอเคนะ
ครับ ขอบคุณครับ พักก่อนพักก่อน
วางใจพักก่อนวางใจพักก่อน